จะเป็นคลิปที่ทำหม่าล่าให้กัดกินครั้งแรก
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
เคยทำไหมยัง
ไม่เคย มันคว่ำอ่ะ
อุ้ยอร่อยปะ
เออ เออ มันคว่ำออกมา
คนอื่น
นิดนึง อึ้งจริง
อาจจะเพราะว่ามันอยู่ล่างสุดด้วยเนาะ
เออ มันไม่แข็งแรงไงเนี่ย
อืม อ่าพร้อมกันชอบอันไหนมากกว่าผัดแบบต้มหนึ่งสองสามผัด
ก็ชอบนี่
เหมือนกัน
ถ้าใครอยากรู้สูตรนะ คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปขโมยสูตรมาให้ ไม่ส่งหมาล่ามาให้
อุ้ยกล่องใหญ่มาก
เดี๋ยวทำหมาล่าให้กิน
จริงเหรอ
อืม
อร่อยไหม
โอเค เดี๋ยวมา unbox ก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
เย้ เดี๋ยวเราจะมา unbox ของที่แม่ส่งมากัน นี่จะเป็นคลิปที่ทำหม่าล่าให้กัดกินครั้งแรก ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้กัดไม่เคยกินฝีมือมาก่อน เพราะว่าไม่ชอบทำอาหาร กัดจะกินได้แค่ไข่เจียวที่เคยทำให้ แต่รอบนี้เดี๋ยวมาทำหม่าล่าให้กัน เดี๋ยวมาแกะก่อนว่าแม่ส่งอะไรมาบ้าง
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
เคยทำไหมยัง
ไม่เคย
<laughs> เป็นไงว่าอร่อย ยังไม่เคยทำเลย
ที่รู้แน่ๆในเนี้ยมันจะมีหม่าล่าที่เอาไว้อ่ามันเป็นซอสปิ้งย่าง แล้วก็มีซอสต้มที่เหลือไม่รู้ว่าส่งอะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน
เร็วอยากเห็นอ่ะ
แป๊บนะ มันแกะมีดออกมาไม่ได้เนี่ย มาเดี๋ยวมาแกะกัน นี่ เพิ่งถึงเมื่อกี้เลยนะ อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานเหมือนกัน เลยหยิบมาแล้วมาแกะให้ทุกคนดูเลย เฮ้ ว้าว
เฮ้ยมะม่วงด้วยอะ
ผลไม้จัดเต็มมาก
เฮ้ยมี โอ้ยมีหอมด้วยไม่น่ากิน
อย่างแรกที่เห็นนะทุกคนก็คือมะม่วง มะม่วงโคตรเยอะดูดิ
เยอะมาก
ดูดิ ดูดิ เยอะอะดูดิ ดูไม่หมด นี่มะม่วงมะม่วง โอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวเอามะม่วงออกมาก่อน มะม่วง โอ้มะม่วงมะม่วงเป็นสิบลูกอะ ที่สองก็คือที่เห็นแหนม แหนมเมือง โคตรเยอะดูดิ
อุ้ยจะกินทันไหมเนี่ย
คือไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ใช่เอง
เออ เออ อย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะกินทันไหม เพราะว่ามันมันโคตรเยอะเลยทุกคน แม่ส่งมาให้อ่ะ เพราะปกตินี่เป็นคนชอบแหนมไงทอดกับไข่เจียวอะไรแบบนี้ มา ต่อมา อะไรอ่ะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่ แม่มาซื้อที่ตรงนี้ก็ได้ปะ <laughs> คือไม่ต้อง โอ้โห นี่แหละคนเป็นแม่จริงๆนะ คือความจริงมันซื้อที่กรุงเทพก็ได้ทุกคนหอมหัวใหญ่อะ เออแต่แม่ก็ส่งมาให้ โอ้โห ขอบคุณครับ เอ่อ มีนี่
หอมแดง
หอมแดง
บี
คือต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่าในนี้อ่ะไม่ได้ขอแม่เลยนะ ว่าต้องส่งอะไรพวกนี้มาให้อ่ะ คือแม่ส่งมาให้เอง <laughs> หอมแดงโอเค มีวิได้กินหมาล่าแล้วอ่ะ
เหรอ
เอ้ยดูดิมือเขาอ่ะ
เพื่อนนะ
หมาล่าไม่ได้กินหมาล่าแสดงว่ามันต้องคว่ำแน่เลยอ่ะอ๋ออันนี้เป็นน้ำพริกนรก
นี่อร่อย
เพราะว่าปกติอ่ะตอนเรียนมหาลัยก็ชอบให้แม่ส่งมาเพราะว่า
อร่อยมาก
เออเพราะว่ามันแบบประหยัดงบได้
อร่อยมากทุกคนอันนี้กินกับแบบข้าวสวยไข่เจียวพอแล้ว
จริง ใช่
ตอนหิวดึกๆอ่ะคือใช่อ่ะ
นี
มัน่คือใช่อ่ะโอ้ยมีกากหมูด้วยอ่ะ
จริงอันนี้คือแม่ทำเองนะไม่ได้ซื้อทำเอง
จริงอร่อยจริงๆ confirm
อันนี้อุ้ย นี่ดูดิมันเปื้อนหม่าล่า เป็นหอมขาว
ไม่ใช่เขาเรียกกระเทียม
หอมขาว เอาเหรอ
เออ
ว่าเขาเรียกหอมขาว
<laughs>
สรุปมันเรียกกระเทียมหรือหอมขาว ขอใครดูคอมเมนต์มาสรุปมันเรียกกระเทียมหรือหอมขาว มาก็มาถึงหม่าล่า
อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะที่เป็น
อุ้ยหม่าล่ามันคว่ำมาทุกคนเนี่ยมาดูนี่ ดูนี่ มันคว่ำอ่ะ
อุ้ยหนัก
โอ้โหแต่ไม่เป็นไรมันอยู่ในถุงคิดว่า
เบส โห ไหวปะ
เออ เออมันคว่ำออกมา
<laughs> คนอื่น
นิดนึงอึ้งจริง
นิดนึง
โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอามันออกมาไม่เป็นไร
เอาทิชชู่ไหม
อันนี้เป็นเส้นหม่าล่า
อุ้ย จริงเหรอ
คือต้องบอกว่าอันนี้โคตรเซอร์ไพรส์ อันนี้เป็นเส้นหม่าล่า อันนี้ต้องบอกว่าคือไม่รู้ว่าแถวนี้อ่ะแบบในกรุงเทพแบบมีขายไหมแต่ที่นู่นอ่ะเขาเอาไว้กินเขาไม่ได้เอาไว้ขายเพราะมันอร่อยอันนี้จะเป็นเส้นที่เขากินกันจริงๆอ่ะก็ดูมันเหมือนลวดอ่ะเดี๋ยวเส้นนี้เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวจะทำให้กัดกิน
อ๋อ
คือเส้นนี้มัน มันต้องแช่ไว้หนึ่งวันเลยนะมันถึงจะอร่อยนี่
วันหนึ่งเลยเหรอ
วันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเส้นเหมือนกันแต่เอาไว้เอาไว้ขายน้ำ
อุ้ยอันนี้อร่อย
อืมน้ำบอกว่าเส้นนี้ก็เอาไว้ขายเหมือนกันดูดิ มันก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้อร่อยมากเวลาไปร้านหม่าล่าเนาะ
แต่อันนี้เดี๋ยวเราก็เอามาทำเองตั้งแต่เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ มามาถึง ของเด็ด ในวันนี้
หอมมากอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอ๋อ
ยังไม่หมดเหรอ
อันนี้ก่อนก็ได้อันนี้เป็นน้ำซอสหม่าล่าที่เอาไว้ราดตอนปิ้งย่างนะ อันนี้ก็คือแบบว่าเราย่างให้มันพอสุกอะแล้วก็เอาซอสนี้ราดไป
อ๋อซอสทาปะ
เออซอสทา นี่ นี่ซอสทาเดี๋ยวให้ดูตัวซอสที่มันทำออกมาสำเร็จก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูวัตถุดิบหลักของมันว่ามันคือตัวไหน อันนี้เป็นซอสทา อันนี้คือไฮไลท์เลยอันนี้เป็นซอสสำหรับต้มแต่มันคว่ำมาโอ้ดูดิ
อุ้ยเซฟเราต้องเอาใส่ถุงไว้นะ
อืมเดี๋ยวก็ให้มันใส่เออให้มันคว่ำไว้ในนี้แหละแต่ แต่มันคว่ำนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่ <laughs> นิดละเยอะ
อันนี้เราจะเอาไว้สำหรับต้มแล้วก็เอาไปผัดก็ได้อันนี้คือคว่ำมาหมดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไม่เอาออกนะทุกคน มันคว่ำแล้วตอนนี้ แล้วก็อันนี้ที่มาอยู่ในถุงด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นพริกหม่าล่า
อ๋อที่เป็นแบบพริกแห้งเป็นแห้ง
อันนี้เอาไว้สำหรับราดกับซอสที่เมื่อกี้อ่ะนี่ใช้ด้วยกัน
ๆร้านกะเพรา มัน
นี่ อันนี้คือเป็น
เฮ้ยจริงเหรอ
วัตถุดิบหลักที่เกิดไอ้พวกนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นซอสหม่าล่าหรือน้ำที่เอาไว้ต้มนะ คือมันมาจากอันนี้เว้ยทุกคน นี่ไง
อ๋อพริกผง
นี
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากทุกคนอันนี้อร่อยมากๆอันนี้ชอบมาก
่ นี่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัตถุดิบหลักที่เอาไว้ทำไอ้พวกนี้เลยโอเคเดี๋ยวมาลองทำให้กัดกินกันพรุ่งนี้เลย
กินวันนี้ วันนี้
ไม่เอาไม่ทัน
ทัน
ไม่ทันมันกี่โมงแล้วเนี่ยมันดึกแล้วนะ
ทัน กินวันนี้แล้วว่ามันหอมมาก
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ไม่เอา
พรุ่งนี้
วันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะแช่เส้นไว้นะครับ เพื่อไว้ใช้ทำตอนเย็น เห็นไหม มันแข็งมากเลยนะทุกคน เส้นมันอะถ้าไม่แช่ไว้นี่คือไม่ได้กินแน่นอนอะอ่ะเรียบร้อย แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเราดูตอนเย็นนะครับ จะเป็นยังไง
แม่ลูกจะมาถามสูตรหมาล่าอะที่ตึงต้มตึงย่างอะอะต้มมันยากจะไดก่อนก่อ
เอาพริกใส่ก่อนกันลูก
แล้วก็ก็เอาหมูอย่างลงไปตามอีก
เออเออใส่หมูเอาผักเอาอย่างลงไป
ต้องปรุงรสอะไรอย่างแหมก่อ
ปรุงอะนะก็จิ้มก็เอาพริกใส่ไปสองจ้อน
โอเคครับเรียครับบ๊ายบายเดี๋ยวเนี่ยก่อน
ครับครับ
มาเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมที่จะทำเรียบร้อยแล้วสำหรับหมาล่าวันนี้นี่ผักแล้วก็จะมีหมูนะมีมันฝรั่งแล้วก็มีไส้กรอกฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราแช่ไว้เมื่อเช้าเห็นไหมเริ่มนุ่มละนี่ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นผงหม่าล่าอันนี้เป็นซอสที่เราจะเอาไว้ทาตัวหม่าล่า
ตอนนี้ต้มน้ำให้เดือดไปแล้ว
ใช่เดี๋ยววันนี้บีไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจะเป็นคนทำให้บีกินเองน้ำเดือดละตอนนี้เก็บไม่ออกเลยด้วยซ้ำอ่ะโคตรเสียดาย
ขนส่งอาจจะเพราะว่ามันอยู่ล่างสุดด้วยเนาะ
เออมันไม่แข็งแรงไงอันเนี้ย
แต่ว่ามันโดนทับด้วยอะไรหลายๆอย่างก่อนจะถึงเออเทเทเลยเลยเทไปเลย
โอเคได้ละเดี๋ยวช้อนกัน
อืมอืม
ดูดูเป็นไข่น้ำมันมันดิ
หอมมาก
คือเสียดายอ่ะคือไอ้ไข่น้ำมันนี่แหละมันหกไปโคตรเยอะอ่ะ
อันนี้เราคั่วแล้วเราเลยไม่ต้องคั่วอีก
โอเคทีนี้เราก็จะใส่ไปสองช้อนหลักๆก็คือเราจะเอาไข่มันมาด้วยนะใส่ไปเลยสองช้อนแค่ใส่ให้ดูเฉยๆนะ
ขอเผ็ด
ถ้า เออแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่เผ็ดเนี่ยก็ก็เพิ่มอีกคือถ้าสมมติว่าคือถ้าสมมติว่ามันมีเม็ดหม่าล่าด้วยจะเผ็ดที่ลิ้นกว่านี้
ๆมันจะชาใช่ปะ
ใช่แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่นะคิดว่ามันอาจจะไม่ชาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาใส่หมูกันเนาะเรามาใส่ โอเค ไป โอเคใส่มันฝรั่ง
นี่
ตอนนี้ก็ใส่หมูใส่มันฝรั่งลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองมาใส่เส้นเอ๊ะมาเดี๋ยวมาใส่เส้นกัน คิดว่าเส้นน่าจะได้ละ โอ
ใส่นิดเดียว้ครึ่งนึง
เส้นลวด
ไม่อร่อยนะ
เอามาติดกันใส่เส้น ชุบ แล้วก็ใส่ตัวนี้ เดี๋ยวใส่ผักนะ เดี๋ยวใส่ผักนะ อันนี้คือผักอะไร โอเคเดี๋ยวต่อไปใส่ผักกาด
กวางตุ้ง กวางตุ้ง ใส่ไส้กรอก
เออใส่ไส้กรอก
อ๋อใส่เยอะ ก็รอ รอเส้นสุกแค่นั้นเนาะเส้นกับผักสุก
อืม
น่ากินไหมทุกคน นี่คือตอนสุกแล้ว
อันนี้เป็นซอสที่เราจะเอาไว้ทาตัวเนื้อนะ แล้วก็เอามาเทใส่ตรงนี้ไว้คิดว่าไม่น่าใช้เยอะ เพราะว่า เรามีเนื้อแค่นิดเดียว
ใช่วันนี้เราจะทำแค่แบบว่าเบคอนเห็ดเข็มทอง
โอเค
อะไรประมาณนี้เติมน้ำมันไปนิดนึงทำอะไรต่อครับเชฟ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ไปคล้ายๆเหมือนเราเอาไปปิ้งอะไรเงี้ย อ่าเลย
เราต้องรอให้มันสุกกับมันถึงทาซอสหรือว่าไง
ใช่
เห็ดมันสุกยากนะอาจจะต้องรอนิดนึงใช้ไฟแบบไม่แรงมาก
มันจะโลดมันกระเด็น หอมเนี่ย
จะกลับพร้อมกันทีเดียว หนึ่งสองสามเอสองสามนี่เออ น่ากินมาก
ความจริงไม่ต้องเปิดเลยก็ได้เพราะไม่งั้นมันจะไหม้ เราก็จะเอาซอสนี่ราดเข้าไป จริงๆมันต้องใช้แปรงทาเนาะ มันถึงจะแบบ ดูดี
ตอนนี้บอกส่วนผสมได้ปะ
จำไม่ได้ <laughs> คืออยากจะบอกนะแต่จำไม่ได้
ขอเยอะๆชอบกินซอสเยอะ
โอเค นี่มันก็จะประมาณนี้
เหมือนที่ขายที่ร้านเลย
ถ้าอันนี้เยอะมันอาจจะไหม้
กลัวปะ
กลัวอยู่ กลัวอยู่กลัวเสียของ เฮ้หลังจากนั้นก็ใส่ผงมาล่าเข้าไปเลย
secret secret โอ้ยเยอะมาก
เออนี่แหละแซ่บ
เยอะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวลองดูตอนกินเลย ท่านผู้ชม
นี่เสร็จแล้วปิดเลย
เย้วันนี้เราซื้อน้ำแข็งมาเพราะว่าเรารู้
ว่ามันต้อง
ว่าชะตากรรมเราจะหนัก
โอ้ยหอมมาก
จริงอันนี้ของจริงอ่ะ
โอ้ยอยากให้มันมีแบบวัตถุดิบเยอะกว่านี้อ่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาย่างใหม่ดีกว่า
เออคราวหน้าเดี๋ยวเราซื้อวัตถุดิบมาเยอะกว่านี้หน่อย
เย
เย้มาแล้ว
้
มาเดี๋ยวมาเริ่มเลย
เอาแบบไหนก็เอาแบบเอานรกแตกก่อนดีกว่า
อืม <laughs> ไม่ผัดเขาเรียกว่าย่าง
เอาแบบผัดก่อน เขา เออแบบย่าง
เออ
เขากินอาทิตย์นี้น้อยดีกว่า
อันนี้คือแบบย่างนะ คือเราไม่ได้มีแบบเตาย่างเนาะเราก็เลยแบบเอาแบบเจียแบบ
เออมาเป็น
ให้มันแบบพอสุกเออ
ย่างบนกระทะ ขอเอาพริกออกหน่อยนะทุกคนมันเยอะมาก
<laughs> คือเป็นก้อนเลย
เว็บมาเลยชน
มา โอ้วันนี้ถ้าแบบมีแบบพวกเห็ดพวกไส้กรอกอะไรอะที่
ชนชื่อ
ที่ขายกันอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย เอาไหม ติ้ง อืม
อืม
อร่อยมากไม่ชอบเผ็ด
อืมว่า ถ้าทาแบบย่างดีๆนะอร่อยอ่ะ คือมันไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะหรือว่าเผ็ดวะ
อืม อันนี้เป็นแบบต้ม
โอเค
<coughs>
อันนี้เป็นแบบต้มเดี๋ยวชิมน้ำก่อนก็ได้ อุ้ยดูดิ อันนี้คือชิมน้ำ โหเผ็ดร้อนอ่ะ
เผ็ดมาก
โอ้เดี๋ยวชิมเส้นสิ
เส้นนี้เขาชอบมาก
เส้นนี้คือนำเสนอเลยดูดิ
ต้องตัดนะเพราะว่ามัน
โอ้
เอาเอานิดเดียวยกมานิดเดียวเดี๋ยวตัด
มาต่อไปเป็นเส้นเส้นนี้ต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอนะทุกคน
อืม
อืม
อ่า
อืม มันเหนียวแล้วก็มันนุ่ม มันนุ่มๆหนึบๆอันนี้ต้องบอกตัวว่าก็ไม่เคยกินเหมือนกันเส้นนี้ อร่อยอ่ะอร่อยนะ
อร่อย
อืม ต่อไปเป็นเนื้อนะ บีกินบีกินเนื้อไปยัง
ขึ้นมา
หรอ อืม
จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มซอสงา อืม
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 อร่อย มาก
กับความกันชอบอันไหนมากกว่าผัดแบบต้มหนึ่งสองสามผัด
เขาชอบนี่
เหมือนกัน แล้วหม่าล่าคือขัดไม่ได้มันฝรั่ง
อืม
อืม อร่อย
อืม เดี๋ยวเอาอีกรอบนะ อืม เดี๋ยวลองกินคำที่สอง
ทำไม
เขาเล่นคำที่สองแล้วเขารู้สึกว่ามันเหมือนนมนมอ่ะ
อืม
อะไรวะทำไมเขารู้สึกนมนมวะ
จิ้มหรือเปล่า
เออเขาไม่ได้จิ้มเลย เขากินคำที่สองมันนมนมนุ่มๆอ่ะมันมันนวลๆอ่ะรสชาติมันอ่ะ ดีอ่ะเออหวานนี่ผ่านจริงซอสอันนี้คืออร่อยมากทุกคนซอสทาถ้าใครอยากรู้สูตรนะคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปขโมยสูตรมาให้ อร่อยมาก
อืม
มันนมนมอ่ะ
คือให้ทุกคนมีสองอันนะแค่ซอสนี้กับผงหม่าล่าแล้วก็ผัดอะไรก็ได้ก็อร่อยเลย
เออเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันดีกว่า อะไรนะ
แบบหม่าล่าผัดแห้ง
ผัดมาล่าผัดแห้งโอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการทำมาล่าให้กัดกินครั้งแรกนะเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
คือความจริงก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกก็แค่ ใส่ใส่ซอสแล้วก็ใส่เครื่องใส่วัตถุดิบอะไรเข้าไป โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูสูตรของมันเลยว่าเขาเอาซอสหม่าล่าอะไรพวกนี้เอาไปคั่วกันยังไงให้มันเป็นซอสอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวครั้งหน้าคิดว่าน่าจะให้ได้เห็นมากกว่านี้ แต่รอบนี้ก็ ทำเป็นเมนูให้กินอร่อยมากทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง
ประมาณนี้ไปก่อน
Top Bubbly ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาไปเจอกับประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่จะเป็นครั้งแรกของเราหมดเลยเนาะอย่างเช่นครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ทำอาหารในการกินเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย